สบายดีทุกคน วันนี้เราก็น้องไอซ์สาวลาวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้น้องไอซ์กะมานาอีกแล้วพี่น้อง ถึงมาเกี่ยวข้าวเนาะเพราะว่าแดดแดดออกแล้วพี่น้องแล้วข้าวก็สุกแล้วเนาะ แล้วก็มาเกี่ยวเลยพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันก็สุกแล้วเนาะ ว่าสิมาเกี่ยวแต่พุ่นแต่ว่าน้ำก็ท่วมพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ก็ท่าให้น้ำบกก่อนพี่น้องแล้วมันก็บกแล้วเนาะ แต่มันก็ยังเมือกๆอยู่ บกได้ประมาณมื้อหนึ่งสองสามมื้อนี่แหละพี่น้อง แล้วก็น้องไอซ์ก็สิมาเกี่ยวข้าวเนาะมากับป้าแล้วก็กับแม่แล้วก็กับน้องๆเนาะพี่น้องนี่เราไปเบิ่งกันเด้อนี่นี่นี่บ่อนบ่อนนี่ก็บ่อนไอซิงมานอนหน้ากับอ่าน้องเจเนาะพี่น้อง นี่เพิ่นมานอนอยู่นี่มื้อคืนนี่นี่ทุกคนมาเกี่ยวข้าวเนาะอ้าวสบายเฮ็ดหยังเอ้าเอ้าสบายดีแน่
สวัสดีพี่น้องมาเกี่ยวข้าวอยู่หน้านอกเด้อ
หัวแห้งแน่เด้อ
สวัสดีพี่น้องมาเกี่ยวข้าวอยู่หน้านอกเด้อ
ไปหาอยู่เถียงกูไป ไปอยู่เถียงผู้มันแดด ไป ไป
ม่วนซะเนาะมายืนเขาแม่ที่ยืนที่มายืนที่ยืนนะลูกนะยืนไหนขาตาแดดข่าวเป็นลมแน่
นี่มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง
เกี่ยวเกี่ยวเขาเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวเขาตากแดดเด้อนี่เป็นนมเด้อนี่เป็นนมเด้อนี่เขางามลายนี่เขาขี้ต้มนี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาซอยกันเด้อ
เขามีตัวหญ้าพี่น้องเขาหน้าบ้าน
ผู้ใดใจดี มาซอยแม่คำสิงในเด้อนี่เป็นรบนะนี่เลียดได้
น้องกับแม่บางอย่างยังเสียเป็นรถเด้
มายืนไปยืนแบบไหวฟอดหมอนะ นี่มาก็ว่าดามเป็นรบเดี๋ยวเป็นยังไง
เกี่ยวข้าวพี่น้อง
ไม่
เดี๋ยวเขาว่าท่านคบหนาคบตากัน
เกี่ยวข้าวตอนสวยๆแดดออกข้าวก็สุกสุกจักไร่นี่
เดี๋ยวทุกร้อยห้องเดี๋ยวนะ
ให้นี่ก็อืมเกี่ยวแล้วพี่น้องฮักอะอันนั้นเกี่ยวอะไรให้เดียวพี่เนาะให้เกี่ยวแล้วให้เดียวนี่ค่อยเขาจับวันนี้
โอ้ยกล้วยห้างนี่เด้เฮ้ย
เอาใช้แบบช่วยง่ายกาย
หัวตัวเนาะกับผู้ใหญ่
ไปนั่งมันก็ไปนั่งไปนั่งไปเนี่ยไปนั่งดังมันเด็กเอื่อยเอื่อย
เกี่ยวเขาด้วยพี่น้องนี่ทุกคนเกี่ยวเขาในได้เติบเลยพี่น้องแม่น้องไอ้จังไรก็ขึ้นนะพี่น้องมันกัดจักโมงละสิบโมงไปโอ้เกี่ยวมาจากผู้พี่น้องจนมาหอดพี่พี่น้องเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีย่ำเพะเกี่ยวข้าวตากแดด
น้ำเฉยๆแดดแท้แดดป้าพี่น้องเลย
กินนกได้เด้อพี่น้องเอ้ยสิขึ้นได้แล้วนี่
คุณได้หากมา
เกี่ยวข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาดูอีกของอ่ะของงามแล้วจะมันจะเกี่ยว
พอไอซิงก็กำลังมา
เอาของน้ำท่วมมือ
ถ่วมถ่วมฮอดป่ะพี่เมซี่
กระเพาะทางนี้เลย มาเข้ามือสีหนามามา กระชู้ทันทีน้องบอกโปทันทีที่ข้าวใจน้อยได้บอกให้ตัวเองเมื่อย เขาแน่เอาเห็นอะไร
กันหนักน้ำแล้วนี่น้ำก็บ่มีกินพี่น้องเลยแดดพี่น้องเกี่ยวเขาใส่กันนะพี่น้อง
แม่น เมื่อยได้พี่น้องเอ้ยโอ้ย
แดดนาแดดนาดำเบิด
กินน้ำเย็นเด้พี่น้องเอ้ยส่งน้ำเย็นมาให้กินหน่อยเด้อ
ให้ยาวซะเนาะให้ยาวซ้ำบ่า ก็เครื่องแล้วเด้นี่
ถึงบนแม่
ป้าดเถอะ ข่วยกระเดดเพราะข่วยมันก็ฮ้อนเพราะข่วยเด้
เด้อพี่น้องเด้อ ม่วนม่วน
ทั้งม่วนทั้งเมื่อย ถือเขามากินในเที่ยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ม่วนได้เกี่ยวเขานี่ เขางามกับบัวว่าหรอกอันนี้เขานี่โอ้ย เขาน้ำท่วมนี่
ข้าวน้ำแกง
นี่หัวท่วมหัวเที่ยงประดประเด็ด
หากว่าหนูก็กินบ่
ฮะ
หากว่าหนูก็กินบ่คะ
น้องกิน นี่แข้งลงบ่เป็นห่วงนี่เกี่ยวอันซื่อๆ ฟ้ากับที่ได้ ตัวมันตึงตัวบ่ตึง
ก็ไปหูดเองเนาะวันนี้เนาะ
ไปหูไปเหยียบและรถมากกว่าเรา
ดูคนว่าตำบักถั่วน้องแพทย์ตำบักถั่วอยู่นี่ แนมกล่องเลยสิ
ตำบักถั่วแล้วพี่น้อง
ตำบักถั่วกับปีกปลาแห้งพี่น้อง
ปิ้งปลาแห้งเด้อพี่น้องตำมะเขือย่ำพี่ปิ้งปลาแห้งปลาโดด
เอาว่าไอ้ตามไห้มา
บ่า
มาได้ตามไห้มา พอแล้วพอแล้ว
กินตำมา
บาดาม
ตำบักพริกเลยเด้อจะตำบักพริก
แกงกับพี่ว่าแกงกับพี่
ผู้เต็มโคกเลยนะ
โอ้โอ้พอแล้วเจ้าก็เหี้ยหันโอ้ย เจ้าก็บ่ได้กินนะหันเด้อ
เบิ่งเบิ่งโอ้ยมามา
ให้อายตำถ้าเอามันใส่
เบิ่งโอ้
ถ้าตำเด็กก่อนจะตำโอ้ย
มีแต่คนอยากตำ
ลูกก็มาอยากนอน
สบายดีพี่น้อง เบิ่งที่ใดมันจึงมุ่นนะอย่าสออย่าสอ ว้ายปล่อยตีจะไร
โอ้มีแต่ทหารตำรวจเบียดว่ะสองคนนะ
สุดสุดเบียดเด้อ
เบียดนะหัน
เบียด
ชุดเบียดอันยางพระนะหัน
เบียดยางพระเนาะมาเกี่ยวเขา
พนักงานยาง
พวกเบียดนะหัน
ไปเยอะพี่น้อง
แป้งนัวใส่ได้แซ่บหลาย
โอ้ยตำบัก
ปลาร้า
ใส่ว่าดีว่าจะแสบ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
สบายดีพี่น้อง
หอดได้หอดได้
ต้องเสียเสียเหียเลย
รู้จักบ้าง ปลาแห้งเนาะ ชี้บอกชี้
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวอยู่หน้าน้ำกัน
แต่ว่าก็ยังกินเลย
ออกมามาสุคนได้นี่
เกี่ยวข้าวบ่นี่
ลุงเดี่ยงคือเอาเข้าไปแล้วอ่ะ
สู้หม้อสู้หม้อ
สู้มาก
เอาแซ่บเลย
แซ่บนะ
ไปเบิ่งเบียดตอนนั้นติ เบียดปักเสะฮะ
เบียดปากซี่ผม
เบียดลงหน้าลงหลังเบียด
เบียด
คือเขาแหละว่าเรื่องเจ้าขาวที่ไหน
เบียดสวนยาง
ดูที่ใส่ แม่แสบหนาเลยเด้
ตำบ่มี
น้ำมันจะ
เอามีดมาเลยหันมีดหัน
หมักหน้าวะ โอ้บักขามสุกเลยเนาะใส่
โอ้
มีมีดอันเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องรอบสอง
รอบสองอีกแล้ว
อยากก็เห็น
เอออย่างเห็น
มีรอบสองรอบสามเนาะ ใหญ่ๆไฟแห้งอยู่เนี่ยนี่
อย่ามาตำให้กินมัน
เอาจะแซ่บเลยเด้อ
ปลาแดกเข้มอยู่นี่นะ ฮะ
โอ้ใส่บวงหนึ่งเนาะ อย่าบาเข้มเลย
เข้มกับเข้มไม่เคย
เก็บกระทุนกิน
เข้มกับตอนท้ายเขาก็บ่เว้าได้เฮ้ยตอนท้ายยังตีกัน
สิใส่ได้ได้น้ำตาลหัน
คนหมักบานคน
มันสิปลาเห็ดน้ำบานเด้อเออ จะใส่น้ำตาลเป็นบวง
ตัวลำบากหรืออะไรเนาะ
พกกันนิดหน่อยนะ สาวบักใหญ่วะ
มื้ออื่นอันนั้น เป็นตำมั่ว
โอ้มีตะหมวอีกเนาะมื้ออื่นเนาะ
หัวหอย
สิเปิดร้านขายตะหมวอยู่หน้าเอานี่
มาครบหน้าครบตาเลยตะกี้ บ่มาจะยุดจะย่อนหรือว่า
ซีมึงฮะ
แดดเป็นแดด
เรื่องเมื่อนอนนี่เด้อ
ทำได้เลย
เอากระเดิมสุก
นี่บอกให้ชิมเลย
จ้างพ่อนอนนะ
ตื่นมากับข้าวเกี่ยวกันเกี่ยว
โอ้เนาะบาปลาแดกเข้มยังจางอยู่ ใส่ได้ยังแซ่บ
เจ้าส่วนเกี่ยวกับเกี่ยวอ่าเกี่ยว
เกี่ยวขาเขา
ว่าเกี่ยวแล้ว
แซ่บพี่น้อง
สิเก็บเลย
แซ่บ
โจ๊ะโจ๊ะติ
หมอบ่แซ่บจะกินเด้อ
อืม
อืมเก็บให้ก่อน
แน่
คนใส่คน
อืมปลาแดกออกฤทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาเรื่องตาลมาดิ
ใส่ใส่ทวีตบ่เค็มทั้งเป็นหวานทั้งน้ำตาลนะปื้ม
จัดออกอันถูลำโพงคุณเอาไปผม เตียงสิบ่ฮักบ่พี่น้องยืนเอาเด้อ
ยืนกินบ่
หลายคนหลายคน
บ่อยากสุ่มแม่แม่โอ้
ส่งหันกูว่าเอานี้ส่งหันส่งก็เสือไปไว้อีหัวผม
แม่ บ่อยากสุ่มอะไรเนี่ย
ใส่ลายมะนาวใส่ใส่เอาอีกใส่อีก
พ่อที่แบบนี้ที่แบบแซ่บเลย ปลาแดกให้กินแห้ง
บ่ได้ปลาแดกหันเรือบ่ได้ใส่
อ๋อ อ๋อ
ตั้งแต่เสียงสมบ่
เป็นหยัง
หมอท่านหมอท่านชม
บ่บ่ โอ้มันสมแล้ว เอากระปูหน่อยมาใส่
หมอชมเนาะ
ฮะ สมบ่
พ่อมามา
ปูหน่อยเสียเบ็ด
ใส่น้ำตาลนี้
โคตรไว้น้ำตาลหันขอดไว้เป็นหัวใจขอดไว้ไอ้ใส่ถุง
อ๋อแซ่บเลยแบบนี้
ตำบ่แดกเลยโคตรเลย
โอ้
เต็มโคกเลย
แซ่บเลย
แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ
มามามา
แซ่บแต่กินได้หลาย
เขาเลยพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มาซะแพ้มา
ข้าวเพน ข้าวเพนพี่น้อง
มาทางพี่ โอ้ยลูกชายเขาตำ
ปลารส
ปลารสแห้ง
จะสิ
ปกติข่อยตำหันบ่ยักได้ละ เหมือนนี้มือปลาแดกว่าแซ่บไปจักแล้ว
เบ่ไปเลยบ่แซ่บ
อืมโอ้แซ่บแล้ว
กินจะได้แท้ ตำทั่วบ่
กินข้าวพี่น้องกินข้าว
เจ้าอัน กินได้หลายกินหลายเทื่อกินกินน้อยเดียว
กินกับมาบ้าน กินข้าวแล้วพี่น้องเลยเสียงไห้เสียงแน่เลยมัน
เอาเอามาเบิ่งแนวกินนั่นติ
อืม
เอารีวิวแนวกิน
อืม
แล้วก็เขาไก่บ่ได้แล้วอย่าง
ตำบักถั่วเห็นบ่
ตำหมักถั่วปิ้งอั่วทอดเอ้ยปิ้งปลารส
กินปลาแห้ง
ปิ้งปลาแห้งแซ่บบ่นี่
หมดเลย
มันมีอ่ะ มันมีปลารสแล้วมีปลาแห้ง
แซ่บบ่สองคนนี่นี่
แซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
มันแวะกินข้าว มันจะ
มาแวะกินข้าวเนาะ
มันจะคล้ายเครื่อง
มันจะคล้ายเครื่อง
มาตะขายเครื่องแล้วแวะกินข้าวอีหยังตีถั่วนี่โอ้
เบียดดงสร้างพี่น้อง
เนาะ
เบียดท้องทางมาแวะกินข้าวเนาะ
แม่แต่ขโมยเห็นบ่
มาแต่กำบอนนี่เบียด
ใหญ่ หมดปาก
ให้เราทวงของเจ้านี่
หมดปากเลยค่ะ
หมอนี่จะมาต้องเสียหมอนี่พอ
เจ๊ยังเสือนี่บ่
พอนั่นถ่วง
อืม
อืมเหนียว
เจ๊ ต้องเสืออะไร
เด้ต้อง
มีได้น้องเบียดเบิดเนาะ
เจ๊ไปจ้าหา
ตัวนี้หันว่าเอาให้กูนี้กูนี้ว่าเอาให้กูนี้
ลงเสือกันเนาะเสือเบียดเพิ่นนี่
มันบาดมันบาดอยู่
ลูกของบ่ซูซี่ก็แม่นนั่งเฉยนะ
ไปก็เลย
บ่มันคือออกเธอแหละค่ะมันอยากเสียพ่อ
ก็เลยเบาหยอก
มันอยากเสียพ่อมันเกิดเขาเผา
อืมแม่พ่อไม่ได้สิแกนกินบ่
อิหยังนะ
ลงกระแจ
ลงกระแจเลยพี่น้อง
บอกก็เลยเบาหยอกเบาพองฮะพี่จังบอกเจ๊ยังเจ้าอีกขอว่า มันเฮิงเฮิงเติบไว้
เห็นบ่อะไรเจ
เมื่อยอย่างนั้น
เห็นอยู่ไส
เจ๊เจ๊
เฮ้ยต้องเสืออีกมาตู่จึงมาป้าย
เออ
สองเบียด
อยู่ท้องเบียดบ่
อืม
เดี๋ยวตัวลงหน้าลงหลังเกียงขึ้นยังหลงเนาะ
บัดสิมาหน้ามันขึ้นนี่ก็ลงกะเออลงตะเกียง
บ่ได้เรื่องนะเบียดนี่ ลงหน้าลงลัง
อืมลงหน้าลงลัง
ยองเยอะ
แซ่บบ่ตำไข่ชิม
แซ่บบ่ตำบักถั่ว
อืมก็มากินเอากินเอาฮะ
อืม มือมันหวาน ผู้ตำบ่เข้มผู้นำบ่บานเนาะ ผู้หนึงว่าสุมผู้หนึงว่าบ่สุม
เขาแล้วลงเจ้าเขาเก่าพี่น้อง
วันนี้มีลกขึ้น นี่ครับแบบพี่
นอนหน้าตัวมีเนาะกราฟิกปู้เบิดเท่านั้น
ว่างสองอัน
จ้ามันได้ของเอา
นี่สอง
สองกับตัวนี้มันนี่ตัวนี้นี่ก็สองมึงหักกูหักหามึงเนี่ย อันนั้นมาแล้วก็สามบ่วงบ่หาว่าบอกคุณบ่หา คือยังไงอ่ะให้สิหาบ่วงอ่ะ
คืออิ่มไว้แท้
โดดหุ่น
เออหุ่นโอ้
ไอ้โจกอยู่ใช่
เนื้อตกมันครับ
ไอ้ นี่บ่
ให้น้องเบียดตัวจอกกันเนาะ
นี่ทุกคนลุงกะ
ถ่ายเขาถ่ายยังถ่ายรู้สึก
ลุงกะไรมามัดพี่น้อง
มัดเขาเอาเอาแขวดึงเอา
น้องเจกับคนเขาน้องป๊อกกับคนเขา
เคยเห็นอยู่ นี่
มาถ่ายปอ
ให้มันแน่นๆเนาะ โอ้สะพายไหม ปาดทองผาสัตว์งามพี่น้องเอ้ย มุมสัตว์งาม
โอ้ยนี่น้อยโพด
ท้องฟ้าสัตว์งามพี่น้อง โอ้สะพายคนเขาว่ะพี่ไหม คนเขาเด้อไหม
ขอแล้วพี่น้อง
อืมตากแดดอยู่ นี่ทุกคน นี่ แก้วแล้วเกี่ยวแล้ว <laughs> บ่ได้แล้วพี่น้อง นี่สามสายลงมาคันลงมาเทิงแหละเทิงอะไรนี่ เบิ่งนะก็แล้วละโอ้จะเป็นแดด
มาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยนะ
ซอยเด้อพี่น้องเด้อเจ้าครับ
เดี๋ยวจ้างยนต์ไปเอายังว่าเขาสั่นโควิดโคยัง
มาพี่น้องมาซอยกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยให้นี่เรียกต่อให้นั่นต่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ต่อให้นี่พี่น้อง
ต่อมาดูเถอะ
อย่างอีกอย่างได้ให้อยู่
ก็มึงเอาเลย บ่ได้ขอดอก
แล้วแล้วให้นี่พี่น้อง
จบเลยงาน
เดี๋ยวว่าเห็นเดือดไม่กี่หรอกก็เนาะ
ให้ว่านี่
เออต่อได้เจอท่านเลยอะไร
ไม่ให้หรอกอะไรเฮา
ให้นั่นต่อวันนี้
มันมีกกขามหันปอ
เนี่ยเธอพี่น้องเอ้ยเอานี่แก้วเขานี่ทุกคนตอนนี้เฮากะสิเมื่อเนาะเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยหาโมงแล้วแดดก็ส่องตาอยู่วันนี้เฮากะสิเมื่อพี่น้องจึงได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับคลิปนี้ให้น้องไอเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็พาติดตามน้องไอเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องไอเด้อพี่น้องให้ซองน้องไอผ่านไวๆพี่น้องเพราะว่าโรงเรียนกับบ่ได้เข้าพี่น้องเพราะว่าโควิดมันระบาดเนาะแถวเมืองปากเซอูเลยพี่น้องโรงเรียนน้องไอก็เลยต้องปิดเพราะว่าโรงเรียนไอเป็นโรงเรียนสายทางพี่น้องก็เลยต้องปิดไปนำกันเลยหั้นนะน้องไอก็บ่ได้ไปถ่ายอยู่ไสดอกพี่น้องถ่ายอยู่ตามไร่ตามนาอยู่เรือนอยู่ซ่านนี่แหละพี่น้องเพราะว่าโรงเรียนเอ้ยเพราะว่าโควิดมันระบาดเนาะพี่น้องเขาล็อกดาวน์พี่น้องไปไสมาไสบ่ได้แต่บ้านนี่เขายังบ่อยากให้ออกไปไสบ่อยากให้บ้านอื่นเข้ามาซ้ำพี่น้องเพราะอยู่ปากเซมันก็ใกล้ๆกับแถวบ้านน้องไอเห็นพี่น้องมันระบาดแถวนั้นแห้งเนาะเขาก็เลยแบบเขาก็เลยแบบว่าล็อกดาวน์ไว้พี่น้องแม่น้องไอก็มานอนอยู่พี่แต่ก็เขาก็ปิดบ้านพี่น้องพอเนาะน้องไอก็มานอนอยู่พี่เขาก็ปิดบ้านก็เมื่อบ่ได้พี่น้องเอ้ยเลยมาอยู่ต่างหลังเลยนะพี่น้องแล้วก็มาเกี่ยวเขาเลยวันนี้แล้วก็จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ให้น้องไอเด้อพี่น้องแล้วก็กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้น้องไอพี่น้องให้น้องไอผ่านไวๆเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง